อ่ะพี่เป็นไงบ้างพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคนสวยเลยครับเนี่ย
ครับ
เหรอคะขอบคุณค่ะ
ไปไหนครับพี่เนี่ยกำลังไปไหนเนี่ย
ไปไอคอนสยามค่ะ
อ่าขึ้นมาเลยพี่ขึ้นมาเลย
อ่าเดี๋ยวเดินเดินช้าๆนะพี่ นี่อันนี้ก็คือกำลังไปไอคอนสยามนะครับตอนนี้ก็ กำลังเดินขึ้นทางเชือก ได้ได้ยินเสียงใช่ไหม อ่า อันนี้กำลังเดินไปนะครับ
โอ้ พี่มาจากประเทศอะไรครับพี่
เยอรมันค่ะ
มาจากเยอรมันเลยนะ
ค่ะ
โอ้โหสวยมากเลยครับเนี่ย
เหรอคะ <laughs> มั่นใจค่ะ พี่กลัวพี่ตกบันได พี่ก็เลยต้องเกรงหน่อยนะคะ
เดินไหวไหมพี่
เดินไหวแต่พี่กลัวพี่ตกบันไดเพราะพี่ไม่เคยเดินขึ้นอย่างนี้พี่เสียว
เดินไหวอยู่นะพี่นะ อ่าเดี๋ยวเรามาสอบถามกันว่าทำอะไรไปบ้าง
แหมเดิน ทำจมูกมาแก้แก้จมูกซิลิโคนเอาออกแล้วก็ใส่ไขมันค่ะ โอ้เหนื่อย
อ่าพี่ เดิน
โอ้
เดินมาเหนื่อยเลย คนอายุหกสิบเอ็ดแล้วนะ พี่อายุหกสิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โหเดินไหวแล้วก็เก่งแล้ว
แข็งแรง
ไหนขอดูขอดูรูปก่อนทำหน่อย
แข็งแรงค่ะ ออกกำลังกายอยู่นู่นน่ะ
โอ้โห
สวัสดีครับอันนี้โอ้โห
สวัสดีครับ พอดีพี่เขามาหาอะไรนะหลานใช่ไหม
หลานค่ะ
หลาน
หลาน
หลานเขา
หลานสาวห้าขวบ
หลานสาวห้าขวบอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่ไอคอนสยามแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนค่ะ ยังไม่ได้ถามกันเลยหรือกลับไปที่คลินิกแล้วก็ยังไม่ทราบค่ะ
<laughs> อ๋อ อ๋อพาพี่เดี๋ยวพาพาเดินไปหน่อยพี่
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็พามาหาหลานที่ไอคอนนะครับ
ครับผมก็พี่เขาก็เป็นลูกค้าของคลินิก นะครับอันนี้รูปก่อนทำพี่เขานะครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวค่อยถามพี่เขา
โอ้นี่ปัญหาร่องกงร่องแก้มนี่เยอะมากเลยเนี่ย
แก่มากเนาะ แก่มากเนาะ
พี่พี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดเตียงมันเข้ายังไงนะพี่มันแก่มากเหรอหรือยังไง
แก่มาก
มามาเล่ามาเล่าให้ฟังก่อนมามาเล่าให้ฟังก่อนยังไงนะพี่แก่แก่มากยังไงนะ
เนี่ยรูปเนี้ยแก่มาก
แบบยังไงพี่
ไม่ ไม่รู้จักเลย
ตรงตรงไหนยังไงบ้าง
ร่องแก้มร่องน้ำหมาก หัวคิ้ว หน้าผากหมดเลยค่ะ
หมดเลย
นี่คือหน้าหน้าที่นะ
ตาก็ตกตาก็ตกด้วยตอนนี้ตาตกตาไม่ตกเนาะ
โอ้
ก็คือไปหมดเลย
อ่าคิ้วก็ขึ้นตอนนี้
อ๋อชี้ขึ้นเลยนะพี่นะ
คิ้วก็ยกขึ้นใช่ค่ะ
อ่าก็คือแล้ว
ตา ตาไม่ได้ทำค่ะ
แล้วพี่ทำอะไรไปบ้างดีกว่า
ยกขึ้นเลย ทำจมูกค่ะเอาแก้จมูกค่ะซิลิโคนออกเอาไขมันใส่
อ่าแล้วอะไรอีกฮะ
แล้วก็ facelock สองช่วงค่ะ
ครับทำไปได้กี่วันละ
อ่าเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งทั้งสองอย่างเลย
สองอย่าง
ไหนไหนเขาดูแผล Face-Lock หน่อยได้ไหมพี่ โอ้นี่ทำยาวเลยนะพี่นะ
อ่าเป็นล็อกสองช่วงเนาะ
ดึงยาวเลยนะ
อ่า
โอ้ยแต่แบบหายไปเลยสังเกตดูดีๆนะครับก็คือแบบ อะไรหายไปดูกัน นี่
ไม่มีแล้วนี่ขนาดยิ้มโชว์นี่ยิ้ม
นี่
ไอ้
โชว์
นี่ยิ้ม
นี่
ยิ้มโชว์
โชว์นี่ หายหาย
ยิ้มเต็ม
ไม่มี
ไปเลยนะ
ที่เลย
ยิ้มเต็มที่เลย
เนี่ย โอ้โห
คือแต่ก่อนไม่กล้ายิ้มเลยพี่
แต่
ไม่กล้า
บอก
ขอขอดูหน้าตรงๆนะพี่มองมองกล้องมองกล้องนี่
อ่าหน้าตรง
โอ้โหถามว่าตื้นขึ้นไหมตื้นตื้นขึ้นเยอะเลยตรงร่องแก้มเนี่ยแต่สำคัญเลยร่องน้ำหมากนี่หายไปเลย
หายไปเลย
หายไปเลย
เหมือนเอายางลบมาลบออกไป
ใช่แล้วหน้าดู V shape ขึ้นด้วย ถ้าดูแบบสังเกตดูเนี่ยตรงเนี้ยที่ย่นย่นเนี่ยหายไปเลยเนี่ย อืม
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างพี่ feedback จากคนในครอบครัว
อ่าสาม
แฟนจากแฟน
สามีภูมิใจค่ะ
สามีภูมิใจเลยเหรอ
สามีวิดีโอคอลคุยทุกวันเลยกลับไปเยอรมันแล้ว
ตอนแรก ตอนแรกเขาพี่หลอกเขาว่าอะไร
หลอกว่าว่าจะมาทำจมูกแก้จมูกมีปัญหาอย่างเดียวค่ะ
อ๋ออยากจะมาแก้จมูกบอกแฟนแค่นั้นพ่อแล้วความเป็นจริงคือ
ใช ก็ ก็ก็เลยอยากจะได้ใบหน้าด้วยก็เลยบอกแฟนบอกว่านะเอาคุณหมอไม่ทำให้คุณหมอต้องดึงหน้าด้วยมันถึงจะรับกับใบกับจมูกก็เลยบอกงี้
อ๋อเราเราคุยกันด้วยเหตุผลว่ามันต้องดึงหน้าด้วยก่อนเนาะ
พอ ใช่พอ
อันนี้อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะครับใครที่อยาก
แฟนเขาเป็นคนเยอรมันไง
ใช่แบบคนชาวต่างชาติจะแบบเรียกว่าอาจจะแอนตี้ศัลยกรรมนิดนึง
แอนตี้กับเรื่องศัลยกรรม
ยังไงพี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยเผื่อคนไทยที่กำลังจะมีแฟนชาวต่างชาติเล่าให้ฟังนิดนึงเขาแอนตี้ยังไงบ้าง
ก็เขาบอกว่าเธอจะทำไปทำไม เราก็ไปตามอายุอายุแค่นี้เธอก็สวยแค่นี้จะเอายังไงเอกคือเขาไม่อยากให้ผ่าตัดอะไรเขากลัวเขาเป็นห่วงเขาบอกเขาเป็นห่วงมากค่ะ
อ่า อ๋อ คือคือความความทรงจำของพวกฝรั่งเนี่ย
ใช่
เขาจะจำว่า
ใช่ค่ะเขาเขาจะห่วงเขาบอกห่วง
ศัลยกรรมเนี่ยมันน่ากลัว
ห่วงกลัวอะไรจะไม่ปกติเองห่วงกลัวใบหน้าเรา
เพราะเพราะแบบว่าคิดว่าการผ่าตัดคือเป็นการผ่าตัดใหญ่แบบเหมือนผ่าครึ่งหน้าอะไรประมาณนี้แบบ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เละ
ใช่
อ่าน่ากลัว
พี่เอาหนังเอาซิลิโคนเก่าๆให้เขาดูเขายังไม่กล้าดูเขากลัวมากค่ะ
อ๋อฝรั่งเขากลัวพวกนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แต่พอเห็นเราแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
แต่พอตอนนี้แผลหายอะไรหายเขาก็เขาก็โอเคนะคะเขาเขาดีใจเขาก็ภูมิใจนะ
อ๋อ
รักมากขึ้นไหม
อ๋อ
และและคิดว่ารักนะคะ <laughs> โทรมาหาทุกวันเลย
แฟนสวย
โทรมาหาทุกวันเลยปะ
ค่ะ
กลัวคนมาจีบ
วันละสองรอบสามรอบนะ
โอ้โห
โอ้สามรอบเลย
ธรรมดาโทรโทรไหมธรรมดาไม่โทร
ไม่ เอาก็อยู่ด้วยกันค่ะแต่ตอนนี้เขากลับไปก่อนได้อาทิตย์หนึ่งเขาโทรทุกวันเลย
อ๋อ คิดถึงเลยคราวนี้ดึงดึงหน้าไปแฟนคิดถึงเลย
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่านี่นะครับนี่ก็คือสถานที่นะครับไอคอนสยามนะครับตรงรถไฟฟ้านะครับ
อ๋อ
ครับ
อ่า
อ่า
ก็สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับอันนี้
พอดีเนี่ย เราพี่เขาจะมาหาหลานก็
สวัสดีค่ะ
ใช่
เลยมาตามมาถ่ายนะครับ
ก็เลยมาถ่ายด้วยกันเลย
อ่า
ก็พอดีเลยก็คือพี่เขา เสริมจมูกไปแก้จมูกจมูกอันเก่านี่เสริมมากี่ปีฮะ
ครับ
สามสิบสามปีค่ะ
โอ้โหสามสิบสามปีเลย
โอ้ เสริมที่ที่แห่งหนึ่ง
ที่แห่งหนึ่ง
ในประเทศไทย
ในประเทศไทย
แล้วก็เราก็อยากเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
โดยการใส่ไขมันเข้าไป
ใช่
ว่าแต่มันดูไม่บวมเท่าไหร่เลยนะพี่นะดูธรรมชาติมากเลยนะ
อืมคุณหมอบอกว่าอาจจะลงยุบไปอีกไป
อาจจะยุบไปนิดนึง
ทาง
นะโอ้อันนี้คือซิลิโคนอันเก่านะครับ
เป็นแท่งเลย
ใช่
เป็นแท่งเลย ถ้าสังเกตดูดีๆก็คล้ายๆทรงทรงเดิมเลยแต่
พี่ยังเก็บไว้เลย
ฮะเก็บไว้ด้วยเหรอพี่
ฮะ เก็บไว้ในกระเป๋าปะเนี่ย
<laughs> ไม่
ตกใจนึกว่าพกไว้ตลอดเป็นพวงกุญแจ
<laughs> คุณหมอไม่ให้อาจารย์หมอไม่ให้อาจารย์ชลธิศไม่ให้พี่ขอแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อืม
อาจารย์ชลธิศบอกเอาไปเก็บเอาไปเก็บดีๆ ให้แต่รูปมา
อาจารย์ อาจารย์เก็บสะสมไว้
อาจารย์เขาสะสมซิลิโคน
อ่าพี่เห็นอยู่พี่ดูคลิปนี้อยู่
เสีย
ดูคลิปเลยนะ
ที่ที่อาจารย์
อยู่ใน
ไปออกรายการอะไรที่เอา
ใส่ใส่ขวด
เอาไปขวดไปเป็นขวดขวดเลยอ่ะใช่
ขวดแชมเปญอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อก็ซิลิโคนเก่าๆอะไรอย่างนี้มาใส่
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ของลูกค้านะครับ
ไม่ใช่
ก็อันนี้ที่ที่เห็นกันอยู่เนี่ยก็คือก่อนทำที่เขา ซิลิโคนมานะครับก็สามสิบสามปีแล้วแล้วพอหลังทำเขาเสริมเป็นจมูกไขมันอ่า
อ่า
ดูดูเทียบทรงได้เลยเพราะจมูกไขมันเนี่ยก็โด่งเหมือนกัน
อ่าหันหน้าหันด้านข้างหน่อยพี่หันด้านข้างหน่อย
ใครบอก ใครบอกไม่ไม่โด่งเนี่ยจมูกไขมันเนี่ยโด่งเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็ดึงหน้า
ดึงหน้าไปด้วยเป็นล็อก
Face-Lock ไปสองช่วงนะครับหนึ่งเดือน
ดึงหน้าไปสองช่วง
เนี่ยด้านนี้ก็
นะครับนี่โชว์
นี่นะครับ
นี่นี่ดูแผลแผลเลย
แขนให้ดูเลย
หายเลยเนาะช่วงนี้
เดือนหนึ่งอ่าก็หลังจากนี้พี่เขาต้อง
เหลือแต่ตรงนี้
ต้องขยันทาทายาเพิ่ม
โอ้ขยัน
เขามียาให้ไหมพี่
โอ้เยอะเลย
มียาให้ทา
อาจารย์อาจารย์สั่งเลยว่าเอาให้เท่านั้นเท่านี้จะได้ไปใช้ที่เยอรมันเพียบเลย
เอาพี่จะกลับเยอรมันเลยเหรอ
กับ วันที่ยี่สิบเอ็ดวันที่สิบแปดวันที่สิบแปดพี่ต้องมาใบรับรองเข้าเข้าสนามบินค่ะ
อ๋อ
แปลว่าพี่อยู่เมืองไทยไม่นานใช่ไหมครับ
เอ่อถ้ารวมทั้งหมดก็หกอาทิตย์ค่ะ
หกอาทิตย์
พี่เหลืออีกสิบวัน
อ๋อ
อ่า
แต่พี่จะย้อนกลับมาพบอาจจะพบหมออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับก็พี่ก็จองคิวมาก่อนใช่ไหมฮะถึงจะได้ทำ
อ๋อ ใช่ค่ะ
จองคิวนานไหมครับพี่
เออไม่นานนะอาจารย์จะทำให้วันจันทร์ด้วยพี่พี่บินวันอาทิตย์มาถึงวันจันทร์ตอนเช้าอาจารย์จะ
ทำได้เลย
อาจารย์จะให้ทำเลยแต่นี้พี่อิดโรยอิดโรยมากค่ะอิดโรยกับ
อ๋อเหนื่อย
อ่า
นั่งเครื่อง
อืม
ก็เลย
ยี่สิบชั่วโมงพี่ก็เลยบอกขอเป็นวัน
เว้นช่วง
ครับผม
วันอังคาร
ก็
อ๋อ
อิดโรยคือพี่ไม่มีแรงอ่ะมันเหนื่อย
อ๋อ
กลัวไม่ไหว
อ่า
เห็นเห็นบอกว่ามีคนรอดูพี่ไลฟ์สดอยู่เพื่อนพี่ใช่ไหม
ก็
เพื่อนพี่
อ่า
ใช่ค่ะ
ไหนไหนลองลอง
อ่าใครอ่าบอกบอกเพื่อนอ่ะสมมติเพื่อนดูอยู่
อ่าเพื่อนดูอยู่
เอาเพื่อนๆใครก็ได้
บอกออกชื่อเลยเอ่ยชื่อเลยเอ่ยชื่อเลย
ชื่อชื่อเล่นเยอะ
ทุกคนเมม ลำไยพี่ลำไยแล้วก็ น้องแก้มใครก็ช่างค่ะสวยๆอ่ะใครๆอยากมาสวยที่ธีรพรนะคะ
อ่า
อ่า
จำจำได้ไหมจำได้ไหมนี่นี่ก่อนทำ
จำจำพี่เขาได้ไหม
เขาเขาเขาจะรู้แต่ว่าชื่อพี่รัตนาเ
จำก่อนทำได้ไหม
อ๋อเขาเรียกชื่อจริงกันที่นั่น
ขาจะเรียกชื่อจริง ใช่เขาไม่รู้จักชื่อน้อยหรอก
และนี่คือพี่รัตนา
เขารู้แต่ชื่อจริงหมดเลย
ในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อ๋อคือคือที่เยอรมันเขาไม่มีเรียกชื่อเล่นกัน
เขาเอาชื่อในพาสปอร์ตเลย
อ๋อเขาคือเขาจะเรียกชื่อกันจริงๆเลย
อ๋อ
จริงๆเลยค่ะ
อ๋อ
ก็บอกเหตุจำพี่รัตนาได้ไหมเนี่ย
อ่า
ที่อยู่ซับเรเกิลเนี่ย
อาที่ไหนนะพี่
อืม่
ซับเรเกิล
สปอร์เกรนมันอยู่แถวไหนนะพี่
จ้ะ แถวฝรั่งเศสค่ะชายแดนติดเลยค่ะ
มันจะติดกับฝรั่งเศส อ๋อก็คือเป็นชายแดนระหว่างเยอรมันกับฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ
ติดกัน
ใช่เขาเดินเข้าเดินออกขับเข้าขับออกซื้อเสื้อผ้าช้อปปิ้งเยอรมันนะแถว
อุ้ยแปลว่าพี่ก็ไปฝรั่งเศสบ่อยสิอย่างงี้
โอ้ยพี่ก็ไปไม่ค่อยไปบ่อยหรอกค่ะเพราะว่า
อ๋อ
พี่ไม่ค่อยพี่ค่อยชอบเออพี่ชอบซื้ออยู่เยอรมันอ่ะ
อ๋อชอบเยอรมันมากกว่า
ค่ะไปแล้วเราอ่านอ่านของเขาไม่ออกอ่ะอ่านภาษาฝรั่งเศสไม่ออก
อ๋อ
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับพี่เขาเพิ่งดึงหน้าไปสองช่วงหนึ่งเดือนนะครับถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กัน
ครับ
แล้วจะบอกพี่แดงพี่แดงถ้าอยากมาทำมาเลยนะคะ
ด้วย
นี่
โบเบอร์ไม่ต้องเอาละอายุพวกเราอ่ะแก้ไม่ได้แล้วมาเลยที่ธีรพรคลินิก
โบเบอร์เอาไม่อยู่
โอเบอร์เอาไม่อยู่ละ
โบอะไรโบผูกโบอะไรอย่างงี้เปล่าโบ
โบท็อกค่ะ
โบทอง
อ๋อ
ฟิลเลอร์ค่ะไม่อยู่
ไม่อยู่
ต้อง
แล้ว
อ๋อคือคือ
ดึงแล้วนะ
ค่ะ
แปลว่าพี่พี่ก็เคยฉีด
ไม่เคยพี่แดงเขาชอบเพื่อนกัน
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าให้มาที่ธีรพรคลินิกเลยค่ะที่เดียวจบ
ทีเดียวจบ
เดี๋ยวจบอ่ะจบอะไรบ้างเดี๋ยวอธิบายอีกทีนึง
ก็มีร่องแก้มร่องน้ำหมากแล้วก็หัวคิ้วย่นตาก็ตกหางตาตกหัวคิ้วหางคิ้วก็ตกค่ะตกหมดเลยเนี่ย
อืม
อ๋อ
พอตอนนี้มันขึ้นแล้วค่ะเนี่ยมันขึ้นเนี่ยขึ้น
ขึ้นขึ้นไปหมดเลย
นี่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนี่
โอ้
อันนี้
ดูเปรียบเทียบกันเลยนี่ก่อนทำ
อันนี้คิ้วน้องเขาก็ไม่ได้แต่งอะไรมากนะ
อ๋อ
เมื่อ หนึ่งเดือนที่แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับ
ก็ถ้า
คุณพี่มาจากเยอรมัน
ถ้าใคร
มาเลยค่ะไม่ต้องเสียน้อยเสียมากเสียทีเดียวจบ
ถ้าใครดูอยู่คอมเมนต์ถามพี่เขาได้นะครับเดี๋ยวผมคอยอ่านเรื่อยๆ
สวยเลย
อ่า
มีคนชมพี่สวยค่ะ
อ่า
อ่า ฝากคอมเมนต์กันหน่อยว่า
อ่าขอบคุณค่ะ
อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศอยู่โซนไหนกัน
ใช่ อย่างพี่เขาอยู่เยอรมัน
ใช่ค่ะ
โซนอยู่โซนติดกับอ่า
นะครับ
ฝรั่งเศสซับเรเกิลซาลันค่ะ
ฝรั่งเศส อ่า
เอาถ้าใครดูอยู่
นี
ติดตามเลย่ค่ะ <laughs> เพื่อนเพื่อน
แล้วตอนนี้ที่เยอรมันกี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้เดี๋ยวพี่ต้องดูอันนี้ก่อนนะ
อ๋อ
พี่ต้องนับถอยหลัง
อ่ะถ้าตอนนี้หนึ่ง
รับไปห้าชั่วโมงวะ
เออ
หนึ่งทุ่มครึ่ง
ใช่พี่นับถอยหลังก่อน
นี่หนึ่งทุ่มครึ่ง ต้อง
ชะชะถอยหลังกี่ชั่วโมงครับ
หก
ตอนนี้
บ่ายบ่าย
ไปสองโมง
บ่ายสอง
อ๋อที่เยอรมันบ่ายสอง
สี่สิบ ใช่ค่ะ
ครับผมจะบ่ายสามแล้ว
ใช่เขาเขาน่าจะทำงานกันอยู่
เอาใช่ใช่
<laughs>
นะ
ค่ะวันนี้วันจันทร์
อ๋อวันนี้วันจันทร์นะครับคน
อ่าให้ดูหน้าก่อนทำอีกทีนะครับ
ถ้าเสาร์อาทิตย์เขาจะหยุด
ครับ
โอ้พี่เขาแบบ ไปเยอะมากเลยอ่ะร่องแก้มร่องน้ำหมากตรงเนี้ยหายจุดสำคัญเลยตรงเนี้ยที่ย่นย่นเนี่ยหายไปเลยพี่เขาอายุหกสิบเอ็ดนะครับ
อ่า
อ่ามีคนถามพอดีคุณพี่อายุเท่าไหร่พี่เขาหกสิบเอ็ดเนี่ยก่อนทำหกสิบเอ็ดหลังทำนี่
ไม่รู้
สี่สิบสี่สิบต้นๆนะ
ไม่รู้ค่ะ
อ่า
อ่ะคิดคิดว่า
เวอร์ไปไหม
โอ
หลังทำเนี่ยคุณพี่เขาอายุเท่าไหร่พิมพ์มาบอกหน่อย
้มากไปมั้ง
อ่า
เพราะว่าพี่คุณพี่ก็อยากรู้ว่าแบบเฮ้ยหน้าเราประมาณนี้น่าจะอายุเท่าไหร่
มีคนมีคนบอกว่าพี่เด็กลงไปกี่ปี
เหรอ
มีมีคนบอกไหม
มีไหม
อ่ะพี่ก็ยังไม่เจอใครค่ะ
คุณ
เดี๋ยวไม่เจอ
อ่า
สามี
ใคร
อ่างั้นงั้นเดี๋ยวลองลองถามคนใน
สามีค่ะสามี
สามี
ในไลฟ์
ค่ะ
สามีว่าไงบ้าง
สามีบอกดีขึ้นสวยขึ้น
อ๋อ
จากรูปนี้นะครับ
ค่ะเนี่ยรูปนี้
จากรูปนี้นะครับ
รูปนี้คือหกสิบเอ็ด และหลังทำเนี่ยอายุเท่าไหร่
มีคนบอกเหลือสี่สิบกว่ากว่า
เออมีคนบอกว่าพี่เหลือสี่สิบ
โอ้ขอบคุณค่ะ
พี่ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเลยพี่ขอบคุณเขาเลยพี่ขอบคุณ
กว่าๆเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
พี่เขาก็แบบยังยังไม่รู้เลยพี่ลดลดไปเท่าไหร่อะไร
นี่อันนี้แบบ
ห้าสิบก็พอมั้ง
อย่างนี้ เอ อ
และพี่ตัดสินใจนานไหม ดูคลิปมากี่ปี
โอ้พี่ดูสองปีเต็มๆเลยค่ะที่ดูนี่ไม่ใช่พี่พี่มาพี่มาไม่ได้พี่มีปัญหาเยอะพาสปอร์ตหมดอายุวีซ่าการ์ดหมดอายุเอ่อช่วงแรกก็ติดโควิดแต่ไม่มีวัคซีนยังไม่ได้ฉีดละยังไม่ได้รับวัคซีนพี่ก็มาไม่ได้
ดู อ๋อ ครับแปลว่ามันมันอั้นมา
ใช่ไหมเพราะ มันอั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ้าวพอพี่ได้ฉีดสามโดสวีซ่าเอ่อพาสปอร์ตพี่ก็หมดอายุ
อ๋
อ่า
วีซ่าการ์ดพี่ก็หมดอายุ
อ
ต้องรอเป็นหกอาทิตย์นู่นนี่นั่น
คือดวงคนมันจะไม่ได้จะไม่ได้ทำมันเนาะ
แต่ตอนนี้ได้ทำแล้วค่ะ
ตอนนี้ได้ทำแล้วผ่านมาผ่าน
ได้ทำแล้ว
ตอนนี้พี่ดีใจพี่ happy มากค่ะ
โควิดมาทุกอย่างหมดแล้ว
อ่า
แล้วตอนที่พี่ดูรีวิวอะอะไรที่ทำให้มั่นใจที่จะมาทำที่ธีรพรคลินิกนะพี่
happy พี่พี่จะดูแต่รีวิวคน up หกสิบเหมือนพี่ค่ะ
อ่า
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 เพราะว่าพี่อายุ ป่านนี้แล้วพี่ก็จะชอบดูว่าหน้าเขาจะเปลี่ยนเยอะไหม
ครับ ครับ
แต่พี่ไม่ชอบดูเด็กๆเพราะว่าเขาเด็กเขาก็สวยอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วคนอายุมากเนี่ยพอหน้าเราเปลี่ยนเนี่ย
อ่า
ครับ
มันก็จะมันก็จะเราจะทำให้เรามั่นใจ
อ่ามัน
มั่นใจ
ว่า
เห็นผลเนาะ
ใช่
ว่าทำแล้วจะมีเอฟเฟกต์อะไรกับร่างกายด้วยไหมจะโทษนะอาจไม่ฟื้นไหมก็กังวลด้วย
ใช่ ใช่ ใช่พี่พี่ก็กังวลว่าพี่จะฟื้นไหมแฟนพี่ก็กังวลว่าเธอจะฟื้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ไหม
อืม
อ่า
ไม่ต้องห่วงค่ะดีมาก
โอ้
ไม่มีปัญหาเลยอย่างเงี้ยหมอดีมากคุณหมอดีมากทีมแพทย์ดี
เป็นยังไงบ้างคุณหมอที่บอกพี่ดูรีวิวมาแล้วคุณหมอคุณหมออาจารย์ชลธิศยังไงนะครับพี่
โอ้ยอาจารย์ชลธิศเนี่ยเป็นหมอที่ว่าเก่งมากค่ะเก่งมากเก่ง
เก่งมากเลย
มีประสบการณ์ตั้งสี่สิบห้าปี
โอ้สี่สิบห้าปี
เอาพี่ดูรีวิวอยู่สี่สิบห้าปีค่ะพี่ติดตามอยู่ตลอด
แน่น
สี่สิบห้าปีเมื่อทำบุญเร็วๆนะพี่ก็ดูดูคลิปอยู่ตอนอยู่เยอรมันอ่ะใช่พี่ทำบุญอ่ะ
อ๋อเอาไว้ติดตามตลอดจริงๆครับ
พี่ก็ยังอยู่เยอรมันอยู่เลย
ๆอ๋อ
พี่ก็นอนดูอยู่พี่ยังยกมือไหว้พระด้วยเลย
เฮ้ยมีคนดูเราเราไลฟ์ให้ทำบุญด้วยเนี่ย
โอ้มีคนดูไลฟ์ทำบุญด้วย
พี่บอกสาธุพี่ว่าอย่างเงี้ย
สาธุด้วยนะพี่นะ
ค่ะ
อ๋อ
ติดตาม
แล้วแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเออสถานที่ความปลอดภัย
โอ้โห
อะไรแบบเรามั่นใจที่นี่
สุดยอดเลยค่ะสะอาดสะอาดสะอ้าน
นัมเบอร์วันเลยนะ
number one เลย
ครับ
แบบคือเนียบเลย
ครับ
น้องๆแอดมินก็นิสัยดีนิสัยดีทุกทุกทีมงานทีมแพทย์อาจารย์ทุกทุกแผนกทุกคนเลยค่ะ
ครับ
แล้วแบบมีความอบอุ่นมาก
อืม
เข้าไปนะเหมือนบ้านตัวเองเลยอยู่โรงแรมหกวันเนี่ยเดินเข้าวันละสามรอบ <laughs> น้องๆน้องๆทักเลยอ๋อพี่รัตนาพี่รัตนาน้องๆ
เดินเข้าเดินออกมาทักทายมาคุยกัน อ่า
อ่า
ทัก เดี๋ยวจะกลับมาอีกค่ะ
ติดใจไหมพี่ติดใจไหม
จิตใจค่ะจิตใจมาก
คราวหน้ากลับมาทำอะไรพี่
อยากทำอะไรต่อ
หน้าผากค่ะ
อ๋อ
เอ่อ เป็นรอยรอย
ก็คือดึงหน้า Face-Lock นี่ไม่ยังไม่ช่วยเรื่องหน้าผากใช่ไหมพี่
ช่วยค่ะช่วยขึ้นอาจารย์ช่วยขึ้นที่ว่าย่นย่นเนี่ยลูก
ช่วยแบบยังไงฮะ
อ่าอ่า
เก่าเนี่ยเนี่ยดูสิคะเนี่ยได้
ช่วยช่วยได้ส่วนหนึ่ง
ได้
นิดนึง
นิดหนึ่ง
อ่
แต่
เพราะ
า
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรค่ะ
ว่าของ เอ่อเพราะว่าของดึงหน้าเอ่อทั้งสองช่วงเนี่ยก็คือดึงช่วงนี้มันเราไม่ได้ดึงช่วงนี้
ครับ
ใช่
ใช่
นะครับก็จะมีรอยย่นนิดนึงแต่ว่า
ก็ นิดนึง
นิดเดียว
ใบหน้าโดยรวมเนี่ยคือเปลี่ยนไปมาก
ใช่ฮะสังเกตสังเกตง่ายๆเลยคือร่องร่องน้ำหมากที่มันย่นย่นเนี่ย
อ่า อ่ะ อ่า
หายเลยเนาะ
ถ้าถ้าใครดูอยู่เนี่ยคนคนอายุหกสิบขึ้นห้าสิบขึ้นเนี่ย
จะเป็นทุกคน
จะเป็นทุกคน
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วพี่หลังทำพี่เขาอ่ะคือหายไปหายไปเยอะมากอ่ะ
เป็นตามวัย
คุ้มมาก
คือหายไปเยอะมากจริงๆอ่ะ คือสังเกตดูดูง่ายๆมีแต่คนชมพี่แบบเด็กลงยี่สิบปี
อ่าอ่าอ่าคอมเมนต์หน่อยอ่าคอมเมนต์หน่อยครับ
เด็กลงสิบปีอะไรอย่างเงี้ยสวยขึ้นมากเหลือสี่สิบกว่าๆเลยแบบถ้ามีคนจะทำเนี่ย เขาควรจะมาทำตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่พี่
อ่าพี่แนะนำเขาหน่อย
แนะนำได้ไหม
เขา หลานมาสี่สิบก็ทำได้แล้วนะคะ
โอ้
สี่สิบก็คือ ทำได้
baby facelock ก็ทำได้แล้ว
อ๋ออย่าไป
อ่า
แต่
รอให้แก่เพราะว่าแก่ไปเราก็ไม่รู้จะเอาสวยไปให้ใครดู
ใช่ค่ะเพราะ ถ้าถ้าถ้ามีถ้ามีกำลังทรัพย์ก็มาเลยค่ะ
คือถ้าพร้อมมาเลย
คือถ้าพร้อมมาเลย
อย่าปล่อยตัว
ใช่ค่ะขนาด
สี่ห้าสิบเริ่มทำได้แล้ว
ใช่ค่ะขนาดพี่นะดูแลตัวเองดีที่สุดแล้วนะออกกำลังกายที่เยอรมันครีมไหนที่ว่าเออทำให้หน้าตึงมันก็ช่วย
ครับผม ครับ
อืม
ไม่ได้แล้วค่ะมันไปตามวัยของเรา
หุ่นหุ่นเนี่ยออกกำลังกายได้
ออกกำลังกายค่ะ
แต่ผิวหน้าคือมัน
มันไม่ได้ผิวแขนเนี่ยเรายังพอเออทาครีมทาอะไรแต่ผิวหน้ามันไปหมดเลยอ่ะคนที่จะดูเราดูที่ใบหน้า
อ๋อ
อ๋อ
ดูที่ใบหน้า
ค่ะ
สำคัญเลย
แล้วก็ดูที่หุ่นด้วย
หุ่น นะครับ
<laughs>
พี่ก็เป็นคนออกกำลังกายด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ชอบออกกำลังกาย
โอ้แต่แบบก็ออกกำลังกายก็ไม่ช่วย
ไม่ช่วยค่ะ
แล้วเขาเขาห้ามห้ามกินอะไรไหมพี่ห้ามเขาห้ามที่นี่คลินิก
ไม่ค่ะไม่ห้ามนะ
หมอหมอเขาไม่ห้ามเลยเหรอ
ไม่ห้ามค่ะ
กินได้ปกติเลย
คุณหมอบอกว่าให้ดื่ม
เฮ้ย
ดื่มดื่มได้นิดหน่อยแต่อย่าเกิน
ดื่มดื่มได้
อ๋อคือเป็นเป็นยากินให้เป็นยา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แต่พี่ก็เสริมจมูกมานะ
แต่แต่พี่แก้จมูกไขมันพี่ไม่ดื่มค่ะ
อ๋อ
เพราะพี่รักพี่ save ตัวเอง
อ๋อแต่คุณหมอเขาไม่ได้ห้าม
อ๋อ
คุณหมอไม่ได้ห้าม
อ๋อแล้วแต่ความเชื่อนะครับอ่า
ใช่แต่ว่าพี่ save เพราะว่าพี่อยากพี่อยาก ที่เวลามันน้อยแล้วพี่อยากกลับไปเยอรมันแล้วเราจะได้ไม่ต้องกังวลค่ะ
อ่า
อ๋อครับผมอย่างนี้นี่เองนะครับ
เราจะได้กลับมาอีกก็คือปีหน้า
ครับผม
อ่านี่นะครับจะได้ให้พี่เขาไปหาหลานแล้ว
อ่า
ใช่ฮะ
อ่าอัน
หลานอยู่ไหนพี่
ไม่รู้ค่ะยังไม่ได้โทรหาเลย
อ่าพี่โทรโทรคุยก่อนเลยก็ได้
โทรก่อน
อันนี้ก็คือจะบอกอีกทีนึงนะครับอันนี้จะเป็นเคสของคุณพี่รัตนานะครับเพิ่งดึงหน้าไปหนึ่งเดือนนะครับอันนี้เป็นรูป
อ่าเดี๋ยวเอาเอาไมค์ออกก่อน โทรคุยได้เลยพี่
ดึง
ก่อนทำนะครับ
ดึงไปสองช่วงนะครับ
สองช่วงนะครับ
แล้วก็ทำ
อืม คือบินตรงมาทำเลยเพื่อมาทำเลยนะ
ใช่ ก็บินตรงมาจากเยอรมันนะครับ
ใช่อ่า
ผมเอาไมค์ออกแล้วคุยได้เลยคุยได้เลย
นี่
วันนี้
ก็
นะครับ
เขาจะโทรหาหลานเขาครับ
ก็พี่เขาก็เสริมจมูกมาสามสิบสามปีละซิลิโคน
มีปัญหาเหมือนว่าเออเวลาน้ำมูกไหลเนี่ยคือมันไม่ออกจมูกมันเหมือนแบบมันมันกลืนลงลงคอไปเลย
อ่า เรื่องใหญ่
อ่าแล้วแล้วคุณพี่เขาเคยไปแก้ที่เอ่อที่
ใช่
หลายที่แล้ว
นู่นที่ หลายที่
แก้ไม่ได้
เยอรมันอะไรอย่างนี้เขา
ครับ
ก็เลยมาที่นี่
ใช่ฮะก็เหมือนเหมือนเป็นการรักษาอย่างหนึ่งด้วย
ใช่
ครับผมใน
ครับ
อ่า
ในกรณีที่บางคนเนี่ยทำจมูกมา เกือบเท่าไหร่นะอ่าสามสิบยี่สิบสามสิบปีเนี่ย
ใช่
อ่า
ที่เนี่ยก็
ยี่สิบสามสิบปี
รับเอาออกแล้วก็ใส่ไขมันให้
ครับ
ใช่ครับ
ในกรณีที่กลัวจะทะลุ
ครับ
อ่า
อ่าสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอันนี้เป็นรูปก่อนทำเดี๋ยวหลังทำเดี๋ยวรอชมนะครับเดี๋ยวให้คุณพี่เขาคุยธุระก่อนนะครับนี่ดูร่องรอย ตรงอันนี้คือคุณพี่เขาไม่ได้ขมวดคิ้วนะมันเป็นรอยมาเอง รองแก้มรองน้ำหมากมาเต็มเลย
จะ
<laughs> ที่บอกใครจะไปขมวดคิ้ว
แล้วหลานหลานอยู่ไหนพี่
ไปที่
เอากลับไปแล้ว
เอาละเราอยู่นู่นแล้วเนาะ
อันนี้อ่านี่เป็นหลังทำนะครับคือหนึ่งเดือน
อ่าหลังทำนะครับ
นะครับ
นี่นะครับอ่ะพี่ขอเปิดแผลเปิดแผลนิดนึงก่อนกลับก่อนไป
บินมา
เดี๋ยวจะบอกหลานสาวด้วย
ว่า
เขาเพิ่งกลับไปทำกับหมอโบ๊ทเพิ่งกลับไปได้เดือนเดียว
อ๋อ บอกบอกว่าอะไรบอกว่าอะไร
เขาเขา จะบอกว่าดูรีวิวเขาอยากดูรีวิว
อ๋อให้ดูเนาะ
อยากให้เขาดูเขาอยากดูน้าอยากดูน้าสวยเขาก็มาทำกับหมอโบ๊ท
อ๋อ อ๋อแต่พี่ทำกับหมออะไรฮะ
อ่าขอดูหน่อยดูหน่อย
ก็หมอคุณหมอแอนค่ะดีมากเลยคุณหมอแอนนะ
อ่า ครับผมก็ทีมทีมงานเออทีมแพทย์
อ่า
ทีมแพทย์ค่ะ
ทีมอาจารย์แพทย์
ค่ะ
ธีรพรคลินิกเนี่ย
อ่า
ก็เรียกได้ว่าทำได้ทุกคนนะครับสวยทุกคนนะครับผม
ค่ะ
ทุกคนคือเป็นอาจารย์แพทย์นะ
อ่า อ่า
แพทย์ธีรพร นะครับ
โอเคครับแม่ขอบคุณมากเลยครับพี่
อ่าดูก่อนทำ
ก่อนก่อนกลับก่อนกลับ
โอ้ยแบบหายหายไปเลยอะ หายไปเลยผมยังตกใจเลยนะ
อ่า
หกสิบอายุหกสิบหายไปเลย
เด็กค่ะ
หกสิบเอ็ดห้า
ลดอายุให้เลย
ครับผม
อ่าเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ถ้า
พอแล้วเนาะ
<laughs>
อ่าเดี๋ยวลง
ร้อน
<laughs> ลง
ร้อนอ่ะ
ลงบันได
ร้อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงลิฟต์ลงลิฟต์ได้
เดี๋ยวมันเสา นั่งหน้า
ก็ถ้าใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็คือเราอยู่ไอคอนสยาม
ถ้าอยากมาคลินิกก็คืออยู่ใกล้ๆไอคอนสยาม
ใช่ครับใกล้ๆห้างไอคอนสยามนะครับ
เพราะว่าพี่เขาเนี่ยเดินมาจากคลินิกเลย
ใช่เดินแป๊บเดียวถึง
เดินแป๊บเดียวถึงนะครับผม
ครับผมก็อยู่บนเส้นถนนเจริญนครนะครับถ้าใครไม่ถูกก็
ครับผม
แนะนำว่าแลนด์มาร์คคือไอคอนสยามนะครับ
ครับผม
ก็เดินมาได้
โอเคนะครับสวัสดีครับ
นะครับ